สวัสดีครับผม วันนี้มาอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคนะครับ งานแก้ไขปัญหาระบบความร้อน ในเครื่องยนต์ฮะ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล ที คันนี้มีปัญหาเรื่องความร้อนครับ เอฟ ซี นำรถนะสไลด์เข้ามาเลยนะครับ เพราะว่ากลัวเครื่องยนต์พังนะครับ บอกความร้อนวิ่งขึ้นสูงนะ อันนี้เลยตรวจเช็คตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ ก็เจอเกี่ยวกับ วาล์วน้ำและปั้มน้ำเกิดปัญหานะครับ อันนี้ แนะนำนะครับ รถ วิ่ง เกินแสนห้านะหรือว่าสามแสนสี่แสนนะครับ แล้วแต่นะฮะแล้วแต่การใช้งานของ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 ท่านนะครับ ถ้าเกินสองแสนหรือรถใกล้สิบปีนะ แนะนำเลยนะครับ ซ่อมบำรุงเรื่องระบบน้ำนะครับ ใน รถยนต์ Ford นะครับ จะใช้งานได้นานเลย แล้วก็เครื่องยนต์ก็ไม่เกิดปัญหาเรื่อง ฝาสูบโก่งนะครับ หรือว่า พวก ออยน้ำรั่วอย่างเงี้ยตรวจตรวจเช็คก่อนนะครับ ก็คือ คันนี้นะเราเช็คแล้วนะครับ เกี่ยวกับปั้มน้ำนะครับ วาล์วน้ำ หลักๆเลยหม้อน้ำ อีกตัวหนึ่งสำคัญที่สุดคือ ฟรีปั้มนะฮะ ชอบเป็นปัญหานะครับคันนี้ยังไม่เคยทำเกี่ยวกับระบบน้ำมาเลยนะ เราจัดระบบน้ำให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ อ่าก็ดูถังพักน้ำนะครับยัง พอใช้ได้นะไม่ต้องเปลี่ยน อันนี้มันเปลี่ยนง่ายอยู่นะ ถ้าจะเปลี่ยนก็วันหลังมาเพิ่มเติม หรือจะเปลี่ยนเลยวันนี้ก็ได้นะครับ อะไรที่ใช้เน้นเป็นแท้นะครับ ก็น้ำยานะครับ พวกหม้อน้ำนะฮะแนะนำเปลี่ยนทุก สี่หมื่น กิโลนะครับ อันนี้ฟรีปั้ม รั่วเห็นได้ชัดเลยนะครับระบายระบายความร้อนไม่ได้นะครับ นี่นะ นี่ น้ำมัน เป็นคราบอยู่หน้าใบพัดลมฟรีปั๊มหน้าเครื่องยนต์เลยนะครับ อันนี้รั่วนะ ต้องเปลี่ยนนะครับ คืออายุการใช้งานของชิ้นส่วนอะไหล่นะครับ ก็ หนึ่งแสนห้าหมื่นกิโลเนี่ยโดยประมาณนะครับ เสียไม่เสียแล้วแต่ อันนี้ เอฟ ซี ตัดสินใจเอาเองนะครับ ว่าจะเปลี่ยนตอนไหนนะครับ ดีที่สุด ยกระบบเปลี่ยนแบบนี้ ใช้งานได้อีกนานเลยนะครับ แล้วก็ดูเรื่องพวกท่อน้ำด้วยนะครับ ท่อน้ำบางตัวที่บวมนะครับ ให้เปลี่ยนเลยนะฮะ หลักๆนะ หลักๆก็จะเป็น ฟรีปั๊มนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบให้ดูอีกทีหนึ่งนะ ที่มันสังเกตได้ว่ารั่วให้ดูแบบไหนนะสำหรับฟรีปั๊ม แล้วก็ ปั๊มน้ำนะครับ มีการรั่วซึมนะเราใช้ไฟส่องหรือว่าไปตรวจเช็คตามอู่ซ่อมรถ ทั่วไปก็ได้นะ ถ้ามีการรั่วซึมนะให้ให้เปลี่ยนเลยนะครับอายุงาน หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะ แต่ถ้าได้ สามสี่ แสนถือว่าคุ้มนะเปลี่ยนได้แล้วนะครับอย่ารอให้พังนะครับมาก่อนนะครับ อันนี้เป็น เสื้อวาล์วน้ำนะครับผม นะครับเบื้องต้นผมจะพามาดูฟรีปั้มนะให้สังเกตยังไงนะครับ ถึงจะรู้ว่าฟรีปั้ม รั่วไม่รั่วนะ เอารั่วไม่รั่วก่อนนะครับ คือตรงเนี้ยมันจะเป็นคราบน้ำมันนะฮะ ที่รั่วออกมาจาก นี่ตัวนี้เลย หน้าฟรีปั๊มตัวนี้นะฮะ ถ้ามีรอยแฉะนะรอยเปียกนะครับของ น้ำมันนะ แสดงว่ามันรั่วนะครับ ทีนี้นะครับ ให้ดูตัวใหม่นะครับ ที่ เบิกมาเนาะ มันจะแห้งนะครับแต่ถ้าเปียกก็ใช้ไม่ได้นะครับแล้วก็น้ำยาหม้อน้ำนะครับ ใช้นะฮะตัวนี้มันจะเป็นตัวมิก คือเขาผสมมาให้เราแล้วนะฮะถ้าเป็นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะแพงมากครับ น้ำยาหม้อน้ำ นี่จะมีหลากหลายสีนะตอนนี้ฟอร์ดผลิตออกมา สีเขียวสีชมพู สีออกเหลืองๆก็มี <laughs> ตามไม่ทันนะครับ แล้วก็หม้อน้ำนะครับคันนี้ จริงๆถามว่ามีปัญหาไหมนะมันอยู่ข้างในเรามองไม่รู้นะตันไม่ตันไม่รู้ แต่อายุงานส่วนมากผมแนะนำที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะฮะ แต่ถ้า เอฟ ซี นะไม่มีกำลังที่จะแบบ ต้องต้องเปลี่ยนอะไรเงี้ยคือถ้าไม่ซ่อมบำรุงตามระยะก็ต้องหนึ่งเลยใช้วิธีการสังเกตโดยการ จับท่อน้ำดูนะฮะท่อน้ำ บนนะท่อน้ำล่าง ว่าความเย็นความร้อนเท่ากันไหมนะครับถ้า ฝั่งหนึ่งร้อนนะครับฝั่งหนึ่งเย็นนะแสดงว่าไม่เอาน้ำก็ หม้อน้ำมีปัญหานะครับอันนี้วิธีการเช็คด้วยตนเองนะครับ นะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับที่ บางครั้งนะบอกว่า ทำไมฟอร์ดเปราะจังนะผมก็เคยพูดไปในคลิปหนึ่งแล้วว่า รถพวกนี้มันเป็นรถ ที่ ไฮเทคโนโลยีครับแล้วก็ การดูแลบำรุงรักษาค่อนข้างสำคัญนะครับถึงระยะต้องเข้านะฮะ ถ้าไม่เข้าเราไปเค้นไปฝืนมัน พังแน่นอนนะครับ แล้วอู่ที่ซ่อมนะครับก็ต้อง เฉพาะทางนะฮะ จะชัดเจนกว่านะครับ ก็คือว่าอาจารย์ช่างบางท่านนะทำไมต้องเฉพาะทางอะไรเงี้ยก็คือ คือ เอฟ ซี บางท่านนะครับอาจอาจจะ บางครั้งไปซื้อรถยังไม่เข้าใจเลยว่าฟอร์ดบางทีใช้การใช้งานยังไงยังยังไม่รู้เลยนะ พยายามศึกษาก่อนนะก่อนที่จะไป นำรถมาใช้นะฮะว่ารถ มันเกิด ผิดพลาดยังไงปัญหาอะไรนะครับ ถึงเป็นแบบนี้นะคือหนึ่งเลยต้องการ ดูแลนะ ซ่อมบำรุงนะครับตามระยะนะครับแล้วก็เข้าอู่ ที่ซ่อมฟอร์ดนะ เฉพาะทางจะง่ายกว่านะครับ แม้แต่น้ำมันเครื่องก็สำคัญนะฮะเบอร์น้ำมันเครื่องก็สำคัญนะครับ ใช้ไป บางทีมันหนืดเกิน ก็มีปัญหาเกี่ยวกับ ปั๊มปั่นน้ำมันเครื่องนะครับ ระวังให้ดีเรื่องนี้เคยบอกไปแล้วนะครับ เบอร์น้ำมันเครื่องสำคัญนะ ตามที่เขา กำหนดก็จะเป็น ห้า ดับเบิลยู สามสิบ ครับ ส่วนส่วนระบบน้ำนะครับ ก็ต้อง เช็ค ดูตามระยะนะแนะนำที่ สี่หมื่น นะครับน้ำยาหล่อเย็นเปลี่ยนถ่ายเลยนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องหวงแกลลอนหนึ่ง ไม่กี่บาท ดีๆไม่ถึงพันนะครับสองแกลลอน ดีกว่าเครื่องยนต์พังนะครับ สำหรับคันนี้นะ เอฟ ซี เขาก็ติดตามทางช่องเรามา มานานแล้วนะ คันนี้ความร้อนวิ่งขึ้นนะแกดับเครื่องเลย แล้วก็เรียกรถสไลด์ <laughs> วัว นะ คันนี้จริงๆอ่ะฟรีปั้ม อ่าเราเช็คแล้วฟรีปั้ม แล้วก็ไอตัววาล์วน้ำนะครับมีปัญหานะเราก็เลยแนะนำ เอฟ ซี ว่ารถมันวิ่งหลายแสนแล้วนะ จะทำไปทีเดียวไหมจะได้สบายใจนะ เอฟ ซี ก็บอกจัดการเลยนะก็จัดพวก ระบบน้ำใหม่ หลักๆแล้วหม้อน้ำนะสำคัญนะอยากให้เปลี่ยนนะครับ อยากให้เปลี่ยน หม้อน้ำ กับวาล์วน้ำแล้วก็ฟรีปั้มนะดูดูสามสามอย่างนี้ก่อนนะแต่คราวนี้ เอฟ ซี บอกให้จัดทั้งระบบเลยก็จะมีพวกปั๊มน้ำขึ้นมาด้วยนะ ประมาณนี้นะสำหรับคันนี้ ทำระบบน้ำตอนนี้ก็ใช้ได้อีกนานเลยนะครับไม่ต้องเสีย เงินแสนนะเพราะว่าเครื่องยนต์พังนะครับ โอเคเดี๋ยวเราตามนะคันนี้เดี๋ยวเราจัดการให้แบบ จำๆเลยนะครับ
มีอะไร
ไปต่อครับไปต่อ Ford Ranger คันนี้ซ่อมบำรุงนะครับดูแลรักษา
ไม่
เครื่องยนต์นะระบบน้ำนะคันนี้นะ จัดการให้เรียบร้อยแล้วนะทีมงานออกมาวิ่งทดสอบแล้วนะครับ อย่างที่บอกไม่ต้องกลัวนะสีน้ำยาเขาตอนนี้มาหลายสีเหลือเกิน <laughs> สีเขียวสีแดงสีส้มมาหมด
เอาที่ราคาแรก
<laughs> แต่ใช้ได้นะน้ำยาน้ำยาที่ใช้ไปนะครับ
ราคาราคาแรก
ฟรีปั้มต้องออกไปวิ่งทดสอบนะฮะจนกว่า ความร้อนจะได้ฟรีปั้มเขาก็จะแรงขึ้นนะครับ เรื่องความร้อนไม่มีแล้วนะสำหรับคันนี้นะครับตีสไลด์มานะกลัวเครื่องยนต์พังนะครับ จัดให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวดูความร้อนด้านในทีมงานออกไปวิ่งมาเมื่อกี้ ความร้อนไม่มีฟาดขึ้นนะครับ ฟาดขึ้นหมายความว่าความร้อนขึ้นสูงนะฮะ จบพร้อมส่งงาน อย่างที่บอกนะครับ เรื่องระบบน้ำ เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ต้องเช็คดูแลรักษาตามระยะนะฮะ เวลาเรา เข้า ซ่อมนะตามอู่นะหรือว่าศูนย์บริการนะ บอกให้เขาเช็คระบบน้ำให้ด้วยนะครับมีปัญหาอะไรไหมนะฟรีปั้มมีปัญหาอะไรไหม แก้ไขก่อนนะก่อนเครื่องยนต์จะพังนะอันนี้เสีย พูดถึงหม้อน้ำปั้มน้ำนะครับ ฟรีปั้ม เสื้อวาล์วน้ำนะก็หลักหมื่นนะ เสียแค่นี้ดีกว่าไปเสียหลักแสนนะฮะโอเวอร์ฮอลเครื่องยนต์นะ มันมีอะไรรอบข้างอีกนะที่คุณจะเสียนะครับไม่ใช่ว่าจะเสียแค่ ด้านในเครื่องยนต์แล้วมันจะใช้ได้นะครับ องค์ประกอบของเครื่องยนต์มันจะมีเยอะแยะไปหมดนะอย่างเช่นหัวฉีดนะครับ วาล์วน้ำนะครับท่อน้ำรอบเครื่องยนต์นะฮะ ถ้ามันเสียก็ต้องเสียตามค่าใช้จ่ายมันก็สูงขึ้นนะครับดูแลก่อนนะเปลี่ยนชิ้นส่วนอะไรที่มันพังก่อนก็ได้เป็นชิ้นๆไปก็ได้ถ้างบไม่พอนะอย่างอย่างอย่างเคสนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนให้ลูกค้าเราก็จะมีพวก ฟรีปั้มนะครับ พวกเสื้อวาล์วน้ำอย่างเงี้ยก็พอใช้ได้ใช้ได้ไปก่อนได้หลายหมื่นโลอยู่นะครับ แต่นี้ถ้าเซตระบบแบบนี้ ใช้ได้อีกเป็นแสนกิโลเลยนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับก็อย่าลืมครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับและทางเพจ Facebook นะครับอู่แง้เจริญการช่างนะสำคัญที่สุดคือ กระดิ่งนะครับกดเพื่อเป็นการแจ้งเตือนครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม จัดจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ